โอ้
はい。
ร้านนี้นะคะ
すいません
ร้านนี้นะคะวิดีโอค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ หายากเลยค่ะ
นี่เลย หมื่นแปดหมื่นแปดเงินไทยหมื่นแปดหมื่นแปดไม่เผื่อคนไทยเพื่อนคนไทย
หมื่นแปด ตัวละหมื่น
FC อยากมาทาน ทั้งตัวเลย
ตัวละหมื่นแป
เกือบเกือบกิโลสี่โลไหมคะ
ด 七万円そう今言った今言った
เกือบสี่โลไหมคะ
ฮะ
เกือบสี่โล
สามเกือบสี่ค่ะ ขาดอีกขีดหนึ่ง
อ่า
มากินไม่ได้ค่ะ
ไอไอโอ้みなさん
ยิ้มหน่อยแม่
はいありがとうございますเป็นไงคะ ถูกใจไหมคะ
ถูกใจมากค่ะ
โอ้เนื้อแน่นมากอ่ะ
อ่าพี่รัฐเราต้องจัดเต็ม
จะเต็มจะ
ใช่เนื้อ
วันนี้
เต็ม
แน่นมาก
เรามีหลายอย่างกันมากเลย
เนื้อแน่นมากทุกคนแล้วรู้ไหมตัวนี้นะคะเจ็ดหมื่นเยนอุ้ยเจ็ดหมื่นเยนนะทุกคน
ประมาณหมื่นแปด
เออหมื่นแปดอืมหมื่นแปดนะคะ นี่แหละ ถ้าไม่ได้มากับเจนี่อดกินนะอ้าวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
ไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรขอไม้ขอไม้จ้าไม่เป็นไรแม่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวหนุ่ยไปขอให้ไม่เป็นไรค่ะพี่รัฐ
อืมบอกน้องเขานะ
ไม่เป็นไรมีช้อนนี่แล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ มีตะเกียบค่ะ เดี๋ยวขอใหม่ได้ไหมให้เขาขายของก่อน เราก็แบบเออช่วยเขาขายด้วยนะทุกคนนะ ช่วยเขาขาย ช่วยเขายกโต๊ะ <laughs> เจ๊เป็นไงคะ เจ๊ต้องบอกว่าอยากเลี้ยงพี่รัฐใช่ไหม
อยากเลี้ยงจ้
อย่างพี่รัฐ
นี่เป็นไงดูหน้าคนเลี้ยงก่อนนะทุกคน
า
เดี๋ยวจะลงคลิปนี้ขอบคุณเลยนะ
ดู วน ดูวนผิดหวังหลายเลย
รู้ อะค่ะ ว่าไงคะ ดูวนยังไงคะ
ดูวนหาร้านนะร้านไหนก็ปิดร้านไหนก็ปิด
อ๋อผิดหวังหลายร้าน โชคดีนะคะ มาเจอร้านนี้ทุกคน ร้านนี้นะคะ อยู่ในซอย นี่เดี๋ยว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 ให้ดู
ตลาดปลาสุกิจิค่ะ
ค่ะ ตลาดปลาซูกิจินะคะ แล้วก็
แม่หันมา
นี่เลยทุกคน นี่ร้านนี้นิชิเต้งก็คือร้านหนึ่ง ร้านหนึ่งอยู่นี่ ร้านหนึ่งอยู่นี่ อันนี้ร้านสองนะคะ แล้วก็นี่เลยตรงนี้เห็นตรงข้ามไหมคะอ้าวごめんなさいเห็นตรงข้ามไหมทุกคน เข้ามาซอยนี้เลยค่ะ เข้ามาเดิน ถ้าเดินมาจากถนนใหญ่นะ เข้ามาซอยนี้ตุ๊ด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 เขาก็จะขายพวกนี้เลยมีปูด้วย นี่ปูตัวนี้ยังยังเล็กนะ ยังเล็กกว่าตัวที่เจ๊สั่งให้นะคะ ก็จะมีพวกซวยคานินะคะ มีทุกอย่างเลยที่สดๆ เห็นไหมซวยคานิมาได้คิเตรุเห็นไหมทุกคนแน่อิเตรุเนี่ยนี่ค่ะ มีแบบนี้เลยแล้วก็นี่ค่ะเขาเปิดถึงห้าโมงเย็นนะคะ แถวเนี้ยจะเปิดถึงห้าโมงเย็นน้อยมากนะคะ ตรงนี้จะเป็นพวกของสดเขาจะเปิดถึงห้าโมงเย็นอะอิโกอิโกอิโกโจได้อ้าวเขาเอาไปให้แล้วเหรอ นี่ค่ะจะมีอย่างนี้นะคะเขาจะมีนี่นี่ราคาแบบนี้เท่านี้นะคะ แล้วก็จะมีปูที่แบบเราไม่ต้องนั่นอยู่แบบนี้ แล้วก็เป็นพวกโทโร่อะไรเงี้ยสั่งให้เขาตัดให้ได้อู้あれなんていう魚ですか
あ、ブリ。
ブリอ๋อ
ブリ。
นั่นไงブリทุกคนตัวเบ้อเร่อเลย
え
อืมใช่友達紹介してます
あ、友達にね。
อืม แล้วก็มีพวกหอยเชลล์อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้จะกินสดได้นะทุกคนนะ อืมこれって例えば例えば来てこれって焼焼いてくれるんですか
อืม
焼かないの刺身だけあここは刺身だけねわかりましたถ้าอยู่อย่างนี้ก็จะมีแต่ซาชิมินะคะ แล้วก็ปูเนี่ยเขาจะต้มไว้ให้แล้ว แล้วก็จะมีขายแบบนั้นอะไรอย่างเงี้ย อืมเขาจะเปิดถึงห้าโมงเย็น
ไม่ตรงกลางบดได้เลย
โอเคนี่เห็นไหมคน
ตรงกลาง
เจ้ามือนะคะ
อ๋ออ๋อโอเค
อืมโอ้โหดูปูปิดถนนเลยค่ะ
ไข่ไข่
ปิดถนนเลี้ยงนะคะห้าโมงเย็นนะคะกี่โมงนะคะ ทุกคน
หน่อยยิ้มหน่อย
นี่น่าอะไรโอเคนะคะ ขอบ
มาเลยอ่ะ
นี่มีตรงนี้ด้วย
ปูค่ะ
นี่อ๋อเขาบอกว่าถ่ายรูปให้ค่ะ โอเคค่ะดิงาโต
โอ้ค่ะขอบคุณค่ะ
จะกินกับปลา
ทุกคนมาแล้วตาละบอจะกินยังไงล่ะตอนเนี้ย เนี่ย
อืม
เนี่ย
อืม อร่อยไหมเจ๊น้อย
อร่อยมากค่ะหวานมากเลยหวานเจี๊ยบ
เป็นไงคะ หวานมากเลย ดีกว่าเมืองไทยเยอะเลยใช่ไหม
ทานเยอะค่ะ
อ่าแต่สมราคาเขานะ
กินแล้วจะได้แข็งแรง
นี่ทุกคน เดี๋ยวลองลองอันนี้ให้หน่อยคำหนึ่ง
วิ่งได้
ได้วิ่งได้เลยนี่ทุกคน
อืม
อุ้ยเจ๊หนูทำไปแล้วมันปูนี่
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
ได้ไหมพี่รัตได้ไหมหาที่
อืม
เรากันเอง
ตั้งได้
หวานมาก แต่ว่าเลอะกางเกงไปแล้ว
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ไปทัก
แต่พี่รัก
เหมือนเด็ก
ก้าง
หวานมากทุกคนหวานโคตรหวานเลยอะ
อืม
แนะนำร้านนี้นะคะอุ้ย
เจ้าของร้านใจดี
ใช่เขาทำให้
อืม
บอกเลยว่ามาจากไทยแลนด์ว่าไง เขาทำให้ทุกคนดู
ได้ไหม โอเค อันนี้ก็ได้อะ
อร่อยมาก เนื้อมันแน่นมากอะ
ใช่พี่รัตอร่อยนะ
ใช่
กินไปคำเดียวแน่นมากอะ
กล้ามก็มี
อืม
อืม
กล้ามกล้ามทุกคน
อืมเนื้อแบบเขาทำให้ดีมากเลยเนาะ
อืม ดีค่ะพี่รัต
ใช่ใช่
ตัดทุก ตัดทุกกล้ามทุกส่วนทุก
อืม
แล้วทำดีมากเลาะแม้กระทั่งอันนี้ให้เราอะ
ใช่
ใช่
ให้เห็นเนื้อเลย
สุดยอดมากดู เป็นไงคะอร่อยไหมคะ
ไม่ต้องผสมอะไรเลยหวาน
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากครับ อร่อยมาก อร่อยไหมคะ
ๆเจ๊น้อยอร่อยไหมคะ
เจ๊อร่อยไหมคะ
อร่อยมากค่ะ
หวานฉ่ำมาก คือเนื้อไม่เหมือนเมืองไทยนะ เพราะมันสดจริง ๆ เนาะ
ค่ะ
อืม
อืมอุ้ยร่วง
เมืองไทยมันเดินทางไกลมันเพียง
เอาค่ะ เออใช่ใช่เออเจ๊ต้องใช้มือนั้นด้วยนะ
มันเพียง อืม
มันจะได้แบบ เออจับอะไรอะพยายาม
ถนัดถนัด
ใช่ โอเค ทุกคน กินแล้วนะ ไม่ทำแล้วคลิปอะ。